สวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผม เป็นไงกันบ้างนะครับว่าสุดยอดนะครับสุดยอดเลยทีเดียวนะ เปี้ยงอีกแล้วนะครับมาวันนี้ลงลาวก่อนนะครับเดี๋ยวก็ลงฮานอยทีหลังนะครับทุกท่านเนาะเพราะว่ามีกับหวยละมันมีลาวแล้วก็ผมจัดสินใจจะลงลาวก่อน นะครับเพราะว่ามันสองชั้นก็ทีนี้คนก็หานอยไม่เจอนะครับก็โอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับคำเตือนนะให้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพราะตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจกนะทุกท่านนะครับและที่สำคัญนะครับ <coughs> การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายผมจะย้ำเสมอนะครับ นะทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับนะเออ แหม่ ก็ ท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะเป็นสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกก็ถือว่าเป็นการอาอาจจะมีน้ำใจสนับสนุนถือว่าเป็นการ สนับสนุนนะครับถือว่าเป็นการ support นะครับ ถือว่าเป็นการ support เนาะ นะครับทุกคนทุกท่าน ก็อยู่ที่ความสะดวกนะครับใครทำไม่เป็นหรือว่าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าลำบากไม่ต้องทำนะผมไม่อยากให้สมาชิกลำบากนะครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับเลขมงคลของลาวพัฒนาอ่าสิบหก สิบเจ็ดประจำวันพุธที่สิบเจ็ดนะครับเดือนสิงหานะครับปีหกห้านะครับผมปีหกห้านะครับทุกท่านนะเออ ฟังคลิปนี้ด้วยนะครับผมจะพูดไปถึง สลากกินแบ่งรัฐบาลของพรุ่งนี้เลยนะครับแต่วันนี้ลาวเข้าเต็มๆเรามาดูของวันที่สิบห้าออกอะไรครับนะครับออกอะไรครับ สามเก้าหนึ่งครับสองห้าเก้านะครับเรามาดูในส่วนของเลขดับก่อนนะครับเลขดับผมให้มีงวดนี้เป็นพิเศษก็คือหลักพันนี่ผมให้ดับสองตัวเลย ดับเจ็ดกับแปดครับดับอยู่สองตัวเลยนะ เป็นไงหลักร้อยดับเจ็ดกับแปดอีกครับ นี่ นะครับหลักสิบครับดับหนึ่งครับออกห้า นี่เห็นไหมนะครับหลักหน่วยครับดับเก้า ไม่อยู่ นะครับดับหลักหน่วยไม่อยู่นะครับเนาะขอโทษด้วยนะทุกท่านนะอ่ะทีนี้มาดูตัวเด่นครับหนึ่งหนัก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 จัดเต็มนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่ง นะครับตัวรองมาไหมเอ่ยสองครับเต็มเต็มครับไม่ต้องไปไหนเลยนะครับสองนะครับสามไอ้ศูนย์มาไหมศูนย์ไม่มาสามมาครับมาอยู่ตัวนี้ นี่ เสียดายเนาะสามเก้าผมไม่ได้เอาให้ นะครับเสียดายสามเก้าเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูตัวประกบนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่ง สอง นี่นะครับ อืม หนึ่ง สองก็คือสมาชิกที่ดูผลสี่ตัวนะครับเนาะสี่ตัวก็จะเป็นหนึ่ง สองล่างนะครับนี่ นะครับแล้วก็สอง ห้า เก้าบน นะครับ หกตัวก็จะเป็นสาม เก้าล่างนะครับแล้วก็สอง ห้า เก้าบนบนตัวเดียวกันนะครับบนตัวเดียวกันสมาชิกพื้นที่ที่ดูผลห้าตัวนะครับก็คือเก้า หนึ่งเข้าตัวนี้ นะครับ เข้านะครับมีนะครับพื้นที่ที่ดูผล ห้าตัวมีนะครับ นี่ คือเอาอย่างนี้นะครับ ไม่มีตัวเดียวคือเลขห้านะครับ ห้าเอาห้ากับศูนย์สลับกันยังมีโอกาสเข้าสี่ตัวด้วยนะนะครับมันมาแล้วนะหนึ่ง สองอ่ะ นะครับเห็นไหมเชื่อผมหรือยังนะครับผมว่าแล้วนะเออและ ทุกคนสังเกตอะไรไหมในใครตามตัวนี้บ้าง นะครับเป็นเหมือนที่ผมว่าไหมครับ หาม ถ้าหามนี่ก็คือบนอยู่แล้วและก็ถ้าพี่น้อง นะครับถ้าพี่น้องมาพี่น้องจะไปไหนครับ ล่างครับ เป๊ะครับกี่งวดแล้วนับก่อนหนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ห้าครับ ห้างวดติดครับ ห้างวดติด นะครับ มันก็อาจจะไม่มาทุกครั้งนะครับแต่ผมก็เพิ่งสั่งนะครับผมก็เพิ่งบอกในงวดที่ไม่บอกมันก็ไม่ได้มานะไม่ได้บอกนะครับมันก็มาแต่ไม่ได้บอกนะครับนะ โอเคนะครับผมน่าจะ ปังปรุเย่กันอยู่แล้วนะครับผมมาเลยเชียวนะครับ นะมาดูกันต่อนะครับของวันที่สิบเจ็ดนะครับ นะ ที่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับดับ มีแค่หลักไอ้นี่นะครับที่ไม่อยู่หลักหลักหน่วยเนาะนะครับ ก็พายุเข้าหลายพื้นที่นะครับฝนตกหลายพื้นที่นะครับเพื่อวิ่งไปทำธุระมานะครับก็เลยต้อง ลงช้านิดนึงนะครับ หาหน่อยก็โอเคนะครับผม <coughs> มาดูดับกัน ดับหลักพันเอากี่ตัวดี หลักพันขอเทสสองตัวอีกสักงวดแล้วกันนะครับ มา หลักพันนะครับ ดับสามกับสี่ นะครับนี่สองตัวงวดแรกก็อยากอยู่แล้วนะนะครับมาวันนี้ลองอีกดิ หลักหลักร้อยนะครับ สามกับสี่ อ่ะมาหลักสิบ นี่นะ ศูนย์ อืม มาหลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วหลักหน่วยหลุดนะงวดที่ที่ผ่านมานะครับดับเก้ามันออกเก้าเนาะ เก้า อืมดับย้ำไปอีก หก ตัวเด่น หกสอง หก สอง ตัวไหนดีเนาะ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ และห้า นะครับ ภายในสี่ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามาอย่างน้อยสองตัวนะครับหกกับสองมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับไม่รู้ว่าจะมาคู่กันอีกหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูที่ผมจะประกบดูนะ มาอีกหรือเปล่าเนาะนะครับมาลุ้นช่วยกัน นะครับผมว่าส่วนใหญ่น่าจะรอแบบนี้ตัวนี้ <laughs> นะครับเออมันมันต้อง ใช้สมาธินะครับในเรื่องของตัวนั้น หกสอง หกห้า หกศูนย์ สองห้า สองศูนย์ ห้าศูนย์ นะครับเป็นหกคู่นะ สามตัวนี้ก็เกือบอยู่แล้วนะครับ แหม ถ้าห้าไม่โผล่มายังมีโอกาสนะครับห้ากับเก้าไม่น่าโผล่มาเลย <coughs> ศูนย์ สองหก ศูนย์ เก้าสอง เก้าศูนย์ หกไม่เป็นไรนะครับโยกเอาผมลืมโยกผมได้ลง ได้เขียนลงไปแล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง หก สอง ห้า หก นะ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูไอ้ตัวนี้กัน ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับมันเจ็ดงวดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดที่ห้ามันห้างวดติดแล้วนะครับนะครับใครปังนะครับนะใครอยากเป็นสมาชิกนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหผมก็ไม่คิดว่ามันจะ เข้าเหมือนกันนะทุกท่านเอ้ยนะครับ อืม เนี่ยนะครับ ถ้าใครชอบพี่น้องนะครับ พี่น้องจะมาบน นะครับถ้าชอบนะ เอาเท่านี้แหละครับ นะครับ เท่านี้ นะครับเพราะว่ามันมันมีความเสี่ยงสูงนะครับผมก็ไม่อยากจะขยับ ไม่ไม่อยากจะขยับเลขมากมายนะครับไม่อยากจะขยับมากมายเพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะ ไอ้นี่ก็ได้เพราะมัน อย่างว่า มันห้างวดติดอะนะครับ พี่น้องถ้าใครชอบพี่น้องก็น่าจะมาบนนะครับทุกคนทุกท่านก็โอเคเนาะนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนทุกท่านนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กด subscribe นะครับให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมจะพูดไปถึง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดที่ คือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ให้เล็งตัวนี้นะครับ ทำไมถึงบอกเล็งตัวนี้นะครับ แล้วก็ห้าเก้า ถ้าอันไหนออกก่อนมันจะเอาตัวนั้นไปออกนะครับถ้าสมมุติว่า งวดที่แล้วนะครับ ของไทยออกก่อนนะครับ ของลาวพัฒนาออกทีหลังลาวพัฒนาก็เอาของไทยมาออกนะครับพออันไหนนะครับที่ลาวพัฒนาออกก่อนงวดหนึ่งวันต่อมาไทยก็จะเอามาออก นะครับ อืม ดีไม่ดีอาจออมสินด้วย เนี่ย ดีหาไม่ได้แล้วมั้งผมว่าเลขมงคล <laughs> นะครับโอเคเนาะนะครับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสาระสำคัญก็คือการวิเคราะห์ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับและเพื่อความมงคลเราตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับโชคดีฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ